โรงแรมนี้ทำให้ผมกลายเป็นหนุ่มเหนือ 1 วันนะครับ แถมที่นี่ยังบรรยากาศชิลสุดๆ พาไปนอนห้อง feel ใต้หลังคา กินค็อกเทลที่เหมือนสลิ่มในบาร์ลับของโรงแรม แล้ววันนี้นกมานอนที่ THEE Kashatharn นะครับ ผมมาถึงก่อนเวลาก็เลยต้องรอห้องนิดนึงนะครับ ส่วนกลางของโรงแรมเนี่ย feel บ้านแบบสไตล์ไทยมากๆเลยทางโรงแรมเขามีจักรยานให้ยืมด้วยนะทุกคน ก็เลยไปปั่นเล่นรอเวลาเช็คอินซะหน่อย กลับมาก็ได้ห้องเรียบร้อยครับ แต่ก่อนขึ้นอยากจะบอกว่าโซนล็อบบี้ตรงนี้ถ่ายรูปสวยมากๆ ใส่ชุดนอนหม้อห้อมที่ห้องพักเขามีมาถ่ายได้เลยนะครับสระว่ายน้ำที่เนี่ยจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าให้ feel แบบ tropical มากๆเลยช่วงบ่ายๆจะมีแขกลงมาอาบแดดค่อนข้างเยอะนะครับ พาไปดูห้องกันหน่อย ก่อนขึ้นเจอป้าย Quiet Zone นะครับ ก็เลยต้องเงียบเงียบหน่อย ลิฟต์ที่นี่เป็นลิฟต์แก้วนะครับทุกคน ผมพักห้อง Oriental Suite 3 นะครับ เป็นห้องที่ให้อารมณ์เหมือนบ้านลอยฟ้าของจริง เข้ามาในห้องก็จะเป็น feel เหมือนห้องนอนใต้หลังคาเลยทุกคน มองเห็นเครื่องบินด้วยนะ แล้วคือเป็นวิวแบบภูเขาอะและที่สำคัญราคาดีมาก คืนละ 2 ใบเทาเท่านั้นเอง มีเครื่องกาแฟแบบแคปซูลด้วยนะครับ เตียงที่เนี่ยนอนหลับสบายมากๆ บริเวณหัวเตียงเนี่ยจะมีภาพสเก็ตสถาปัตยกรรมของที่นี่ด้วยเนาะ ในตู้เสื้อผ้าเนี่ยเขาจะมีร่มให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีชุดนอนหม้อห้อม พอลองใส่ออกมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนหนุ่มเหนืออยู่เหมือนกันนะฮะ ตัวห้องน้ำเนี่ยจะไม่ได้แยกส้วมแล้วก็โซนอาบน้ำนะทุกคน แต่ว่าที่เนี่ยจะมีอ่างอาบน้ำที่ใหญ่มากๆเลย แล้วก็ครีมอาบน้ำและแชมพูอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นแบรนด์ของทางเครือโรงแรมนะครับ และที่ผมบอกว่าเหมือนบ้านลอยฟ้าก็เพราะว่าหน้าห้องเนี่ยมีบริเวณที่นั่งเล่นนะครับ จะนั่งกินกาแฟก็ได้ แต่แนะนำว่าให้นั่งช่วงเย็นดีกว่านะครับ เพราะว่าไม่ร้อน แล้วก็ช่วงค่ำๆเนี่ยบรรยากาศมันก็จะเป็น feel แบบนี้เลย โรงแรมบอกว่ามีบาร์อยู่ชั้นหนึ่งนะครับทุกคน เป็นบาร์ลับที่อยู่หลังสระน้ำที่นี่ชื่อว่า The Fifth Wall นะครับ พี่บาร์เทนเดอร์เนี่ยจัดให้เมนูหนึ่งหน้าตาเหมือนสลิ่มเขาบอกว่าใช่ครับ มันชื่อสลิ่มโซนอาหารเช้าจะอยู่ชั้นหนึ่งนะครับ อาหารเช้าเนี่ยจะสั่งเป็นจาน สั่งได้กี่จานก็ได้ครับ ผมก็เลยจัดมา 2 ผมชอบส่วนที่มันเป็นขนมปังของเขามากเลยครับ คืออร่อยมาก แล้วก็จะมีพวกซีเรียล โยเกิร์ต เครื่องดื่ม ขนมปัง กาแฟอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หยิบได้ตามสบาย เสียดายที่ไม่มีเวลาเข้าฟิตเนสเลย ฟิตเนสเนี่ยจะอยู่ข้างห้องอาหารเลย ยังไงก็ลองมาพักกันดูนะครับ